สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่าน มาอวดครับ มาอวด มือเปิดฝากระบะท้าย เงาเงาช่ำๆมาเป็นกองทัพ แต่ที่เห็นเยอะๆแบบนี้นะครับ ไม่เกิน 2 วันครับลูกค้า <laughs> เรียบ มาอวดครับนี่วีโก้ครับวีโก้ นี่ครับ ใครได้ไปนะครับ บอกเลยเงาเงาช่ำๆนี่ครับ ฝาถังดีแม็กครับ โอ้โหดูครับ เห็นหลังคาไหมครับ เห็นหลังคาข้างบนไหมครับ สวยเป้งครับผม และอันนี้นะครับนี่ครับนี่นี่นี่งานสั่งทำลูกค้านะครับ ฝาถังน้ำมันไม่เอาโลโก้แดงนะครับ นี่เราก็จัดให้แต่ว่างานสั่งทำต้องรอนิดนึงนะครับ นี่ครับผม ต้องสวยขนาดนั้นต้องเท่ขนาดนี้ทุกอย่างกำลังดีที่เคฟล่า 9928 ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ต้องสวยขนาดนั้น ต้องหวานขนาดนี้ ทุกอย่างกำลังดี คนนี้ใช่เลย Yes.